วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการประกอบนะครับ ด้วยตัว power inverter นะครับ กับตัวจุดบุหรี่นี้นะครับ นี่ครับวิธีการประกอบนะครับ ก็สามารถ อันนี้นะครับจะเป็นขั้วบวกขั้วลบ เราสามารถดึงสายออกแบบนี้ได้เลยนะ อ่าแล้วก็สีแดงนะครับ คือขั้วบวกนะครับ สีดำคือขั้วลบ ก็คือตามที่เขาบอกแบบนี้เลย ตามที่เขาบอกเลยนะครับ สีมันก็จะเหมือนกันนะ แบบนี้เลย ใส่ไปเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็สามารถหมุนเพื่อล็อกแบบนี้นะครับ ได้เลย แบบนี้นะครับ และสีดำนะครับ เราก็จะเสียบกับขั้วลบแบบนี้นะครับ สีมันจะเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ แบบนี้นะ นี่ครับ สามารถใส่ได้เลย ปุ๊บ พอใส่แบบนี้เสร็จนะครับ ทั้งขั้วบวกขั้วลบนะครับ หลังจากนั้นนะ เราก็จะเอาตัวจุดบุหรี่เนี่ยครับ ไปเสียบกับในรถยนต์นะครับ ที่ว่ามันจะเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนั้น เราก็สามารถแปลง สิบสอง โวลต์นะครับ เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์แบบนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ หรือถ้าใครที่ไม่อยากจุดกับบนรถ ใครที่ไม่อยากใช้กับบนรถยนต์นะครับ เราก็มีนี่ครับ ตัวคีบกับแบตเตอรี่นะครับ ถ้าใครมีแบตสำรองนะครับ แบตสำรองที่เป็นแบตเตอรี่รถยนต์สำรองไว้นะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ในการคีบแทนได้นะครับ หากใครสนใจหรือมีคำถามนะครับ ก็สามารถ inbox กันมาได้เลยครับ